จดหมายใครนะพี่นัท
จดหมายน้องสาย
ฮะ น้องสายชน
จ้ะ ฮะน้องสายน้องของคุณเหรอ ครับเวลานี้น้องสายผมมาเป็นผู้กองอยู่ที่นี่
ฮะน้องน้องสายชนเป็นผู้กองอยู่
ครับ
อ๋อไปหาผู้กองวะ แหลนมาใจเหรอ แกใจกว่ากูควันคุยในแกเลี้ยนเนาะ ไอ้เรื่องควันคุยเรื่องนึงเรื่องโจรจับกันก่อนเลย กูไปก้อกางเกงกันสักจุดดิ ตัวนี้แปะซ่าแอกไปแล้ว อันนั้นไปอุกบานูหนังหยอกมือไว้เจ้ารุ่นโลกแกยิงกับยางป๊อกกำลังไก เหนือโจรปี้มันหนังเด็กยิงหลักไข่อย่างนี้ เริ่มจะไปไหน วันนั้นไปอุกลาด แดงแดงไอ้หนุ่ยล้นตรงหรือหน้าระนำชาหูหนทกปืนเหรอ เล่นไปพลิกแหล่ไม้แพร่ไม้เหลือด แรงแรงจากโค้ยลุดออกโขน กลางจากโค้ย กินกบกลับไป กลืนแขนจับตายวันนั้น ปากป้อมแม็กกูมือกับน้ำจ้าร้อน แล้วในจดหมายว่ายังไงนะพี่
ในจดหมายน้องสายบอกว่าฉันไปพบกับมันที่ต้นไทรหน้าเขา
ไปพบกัน
นั่นแหละบอกว่าไปตัวต่อตัว
เฮ้อไปพบตัวต่อตัว
ใช่
และพี่สายเอ่อพี่นัทจะไปพบกับพี่น้องสายเหรอ
เราต้องไปพบกับมันแน่
ถ้าพี่ไปพบกับมันต้องนำสมุนโจรไปด้วย
ไม่ได้ ในหนังสือว่าอย่างนั้น
แล้วคุณเชื่อเลยหรือว่าน้องจะซื่อตรงต่อคุณ
ไม่เชื่อก็ฆ่ากันตอนนั้นแหละกลัวอะไรมันอ่ะ
คุณทำน้องได้
ทำไมจะทำไม่ได้มันทำเราได้ก็เราทำมันได้สิ
พี่นัท
ทำไม
ถึงแม้พี่จะไม่พาโจรไปนะพี่นะชบาจะขอติดตามพี่ไปด้วย
อย่าไปเลยชบาเธอท้องใกล้จะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อพุงย่อยเกิดอยู่เหมือนกันนะ สำคัญไหนโอ้มัน โจรโจรแจ๊แจ๊เกิดตั้งเพียฉะนั้นจะตรงไหน ข้อท่านอยู่ใต้รังเล็กรังอย่างเกิดเลย สำคัญ แล้วมาเกิดตั้งเพียเปรตนะ พวกไต่ตั้ง เกิดมันก็หลงงู นอนเกิดคลุมผ้ายางวิด ยอดสำคัญ นี่พวกก็ โจร ไอ้เมียก็โจร โอ้แต่โอ้ชาติลูกหม้อตั้งโข กัดกันหลอกลางเลยแต่โอ้หมด หอมก็โจรแหม่มก็โจรจะได้เกิดในร่างแล้วเฉยคุกร้อยตัวนี้แต่โอ้ แน่ต้องเจอลูกเพื่ออะไรคุก
พี่จะไปเจอกับมัน และประกาศบอกว่าพวกโจรจะไปหาเสบียงหยุดปล้น ปล้นเลยครับเออแล้วก็สั่งให้กลับเข้าเขาเสียหมด
อ๋อกลับใหม่หมด
จ้ะ
เอ๊ะกูน่าไป ไอ้ข้อเกือกทักโขน เกือกกูทำแบบทุ่งข้าวสารน่ะ รวบรวบกำหมัดครับ
ฉะนั้นฉันจะไปพบกับมันเดี๋ยวนี้
ฮะ พี่จะไปเจอกับมัน
จ้ะ ชบา
ทำไมคะ
เมื่อยามพี่ไปนะ เธอฟังเสียงปืนที่หน้าเขา
ค่ะ
ถ้าบังเกิดเสียงปืนได้ยินเสียงปืนกันแล้วไม่มันกับพี่แล้วตายกันข้างหนึ่งแล้ว ชบาจ๋า
ทำไมคะ
ถ้าพี่ไปเจอกับมันถ้าพี่สมมติว่าพี่ตาย
ฮะทำไมพี่นัทพูดอย่างนี้ พี่นัท
ใส่หนองแรงมานานนะ ใส่ใส่แรงมานานนะน้องเอาลาวเอาลาวเลย พี่แถถุมตั้งหนักลาวนี่กูไม่ใช่เลยนี่
ทำไมพี่พูดอย่างนี้ พี่นัทพี่นัทคะ
เดี๋ยวอย่าร้องน้อง ยิ้มสิ เป็นเมียโจรอย่าอ่อนแอนะน้อง เฮยหน้ากันสิ เช็ดน้ำตาซะสิ เป็นเมียโจรต้องเข้มแข็ง
พี่นัทไม่เคยพูดอย่างนี้ ทำไมพี่นัทพูดว่าพี่ตาย
น้อง พี่สมมุติว่าเท่านั้น เช็ดน้ำตาสิอย่าร้อง ยิ้มสิ ยิ้มรับกับเหตุการณ์ เกิดมาจะต้องตายทุกคน ยิ้มสิ
ค่ะ น้องจะยิ้ม
เออต้องอย่างนั้น <laughs> นั่นแหละจึงว่าเป็นเมียของโจร
ฮัล
ยิ้มทางน้ำตา
เออ คุยถ้วยคนก็ได้รู้แล้ว ป้า <laughs> หลองชุดชี้ชุดชี้ก็บอกกูแย่งตูตีปั๊บไปเยี่ยมตัว โยนเราไอ้เหลือเรา ไอ้ที่อย่าเล่นเหลือเหลือ
เออ ถ้าพี่ตายให้ชบารับปากกับพี่ว่าชบาจะแก้แค้นแทนพี่ฆ่าเศรษฐีโภคา แก้แค้นค่ะ ถ้าชบาเอ่อแก้แค้นไม่ได้ลูกที่ในท้องไม่ว่าหญิงหรือชายจับปืนเป็นหัดปืนทันที ให้เป็นโจร จะฆ่ากันชั่วโคตร ค่ะ ต้องลองต้องอย่างนั้น <laughs> เอาเลยพวกพวก เราจะขอลาไปก่อน
เฮ้ยใจที่แกแรงแปลกๆปืนเราวันนี้ กูใจไม่ดีเดียวแหละ ครัวดังก็เอี้ยไปแล้วกูนะ
เอาเลยครับ เชิญครับ พวกเราเตรียมพร้อมนะ
ค่ะ
และจะบา ดูแลบรรดาสมุนโจรด้วย
ค่ะ
ต้องให้ความเป็นธรรม เราเป็นผู้ใหญ่ต้องยุติธรรม จึงจะควบคุมกันได้ ถ้าไม่ยุติธรรมควบคุมกันไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะบ้านแตกสาแหลกขาด เราสมานสามัคคีกันถ้าเราไม่สามัคคีกันอยู่กันไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นทุกคน ข้าลาก่อนแล้ว
เตรียมพร้อม ได้ยินเสียงปืนก็จะยกโจะกองโจร ออกไปเจอกันเถอะนะ
ครับ อย่าล้อมฆ่ามันใน สมมติว่า นัดทีตาย
สายชนกันยังไงกลับ
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน กูไม่ไปอ่ะ กูไม่เล่น กูยิ่งเบื่อกูยิ่งไม่เป็นมัน กูไม่อ่อนตื้อปืนกูแนบควักเหลาดอกกู ตื้อหลบหลบใจกูเนี่ยกูเจียดหลบมัวเหล่า และรอกวังนะ นาทีหน้าปะปาตา รอสามีและที่ปากายาบอน นัดสี่และวิ่งขึ้นมาพากายจอน ว่าสายจนก็รีบร้อน ตาบึงมาพี่ชาย
ต่างฝ่ายต่างก็ขี่ม้าตรงมา เออหยุดก่อนไว้ไอ้เกลือแก้ว หยุดที่นี่นะ เองกับข้า เคยเสี่ยงอันตรายกันมานานแล้ว ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรานะ เราจะเจอกับน้องชายของเรา ไม่มันกับข้าวะเนี่ย เองกับข้า เอาแหละ ข้าจะเขียนจดหมายผูกคอเองเอาไว้นะ ถ้าข้าถูกยิงตายเลยเองกลับไปหาเมียของข้านะ จดหมายที่ผูกคอเองนี่แหละ เมียจะได้รู้ไอ้นาทีตายแล้ว ให้เองนำจดหมายไปให้เมียข้าด้วย มันคงจะไม่ยิงเองหรอกนะเองเป็นสัตว์ เองเนี่ยเป็นบุรุษไปรษณีย์ ถือสารไปให้เมียของข้า ทันใดนั้น เห็นใครคนหนึ่งควบม้าตรงมายังหน้าเขา เอ๊ะใครวะ ควบม้าตรงมาแล้ว อืม อ่าหยุดมาแล้ว อืม ผูกมาไว้ อืมเดินตรงกันมาแล้ว ใครเป็นใครนะ พี่กับน้อง จากกันแต่เมื่ออายุ สิบสองขวบ จนบัดนี้ผู้กองสายชนวีรชัย อายุยี่สิบปียี่สิบห้าปีบริบูรณ์ครับเข้าเป็นเจ้าเพศ เป็นชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อของสายชนครับ คนอายุเป็นเจ้าเพศนี่เลยครับยี่สิบห้าปีเนี่ยระวัง ทันใดนั้นสายชนก็ปรากฏตัวขึ้น ที่ต้นไทร ขุนโจร นัตที เจ้าพ่อแห่งหุบเขา สัญชาตญาณของเสือมันยกปืนคู่มือขู่ทันทีหยุดนะ เองเป็นใคร อย่าเพิ่งก้าวเข้ามา ข้าเองคือเสือนัตที เองเป็นใคร ไม่รู้จักผมหรือครับ ใคร ผมสายชนน้องพี่นัท กูไม่มีน้อง กูมีแต่ตัวกูคนเดียวเท่านั้น ผมเป็นน้องพี่ไม่ใช่ มึงไอ้สายชนเป็นตำรวจกูเป็นโจร เป็นพี่น้องกันไม่ได้ ไอ้สายชน มึงเป็นศัตรูกับกู
พี่ พี่จะฆ่าผมผมก็ไม่ว่า แต่พี่จ๋าน้องฆ่าพี่ไม่ได้ พี่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งพ่อ พี่นัท น้องจำได้ เมื่อแม่ตายพี่อุ้มน้องน้องร้องไห้พี่ก็ร้องไห้ พี่อาบน้ำให้น้อง พี่ป้อนข้าวให้น้อง พี่เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งแม่และเป็นทั้งพ่อ พอโตมาพี่ก็หาเงินในน้องเรียน พี่นัทจ๋า เราพ่อแม่ตายกันหมดแล้วมีแต่สองคนพี่น้อง เราต้องแยกทางกันเดิน น้อง เป็นตำรวจพี่เป็นโจร
ใช่มึงศัตรูกู
ผมไม่ได้เป็นศัตรูกับพี่ ผมจะมากราบพี่ สิบปีผ่านมาพี่กับน้องจากกันน้องคิดถึงพี่ใจจะขาด น้องเพิ่งรู้ทีหลังว่าพี่เป็นโจรเพราะความจำเป็น พี่จ๋าพี่ฆ่าน้องเถอะ น้องฆ่าพี่ไม่ได้ เพราะเราสองคนพี่น้อง รวมสายโลหิตด้วยกัน อดอดกัน พี่ พี่นัท พี่นัทครับ น้องสาย น้องชายของพี่ พี่เป็นโจรเพราะความจำเป็น น้องเราพ่อตายแม่ตายไปหมดแล้ว เห็นแต่สองคนพี่น้องเท่านี้ แต่น้องจ๋าเรามาแยกกันซะแล้ว ครับ น้องชาย น้องมาหาพี่วันนี้จะประสงค์สิ่งอันใด น้องอยากจะกราบบาทพี่ อยากจะกอดพี่อยากจะจูบพี่
เอาเถอะน้อง น้องจะประสงค์อะไรจากพี่ก็บอกมา อย่ามัวนั่งกอดอยู่อย่างนี้ใครจะมาเห็นเข้าจะทำให้น้องเสื่อมเกียรติตำรวจ เดี๋ยวก็จะหาผู้กองสายชนกับเสือนาเทียนกอดกัน น้องต้องการอะไรบอกพี่มา บอกมาสิ ผมต้องการให้พี่เลิกการเป็นโจรพี่เลิกนะพี่นะ ถ้าพี่รักน้องพี่ต้องเลิก สกุลวีระชัยจะเป็นกุลสกุลที่ ไม่เป็นภัยต่อประเทศชาติ สกุลวีระชัยนี่ไม่ใช่ทำ เป็นอย่างนี้พี่เลิกไปเถอะนะพี่นะ น้องขอร้องให้พี่เลิก
เอาตกลงพี่จะเลิก น้องขอให้พี่เลิกการเป็นโจร พี่จะขอน้องบ้าง
ขอ
ใช่
ขออะไรครับ
พี่ขอ ถ้าน้อง ตกลงว่าให้พี่เลิกการเป็นโจรพี่จะขอให้ น้องอนุญาตให้พี่ปล้นเป็นครั้งสุดท้าย
พี่ปล้น
ปล้น เราปล้นเพื่อเกียรติของตระกูลวีระชัย
ครับ
และปล้นเพื่อน้อง
ปล้นเพื่อผม
ใช่
อะไรนะพี่ปล้นเพื่อผม
ผมและน้องจะรู้เองอ่ะตอนที่พี่ออกตัวน้องก็จะรู้อ๋อพี่ปล้นเพื่อน้องปล้นอะไรปล้นเพื่อน้อง อนุญาตไหม ถ้าน้องไม่อนุญาตพี่ไม่เลิกการเป็นโจร ถ้าน้องอนุญาตให้ปล้นครั้งสุดท้ายพี่จะเลิกทันที ว่าไงตอบมา
ตกลงครับผมให้พี่ปล้น แต่น้องอย่าลืมนะว่าปล้นเพื่อเกียรติสกุลวีระชัย
ครับและปล้นเพื่อน้อง คนเดียวของพี่ที่พี่ทำไปก็เพื่อน้องทุก ทุกอย่าง และพี่ทำไปก็เพื่อน้องทั้งนั้น พี่จะตายพี่ก็ยอมพี่ทำเพื่อเกียรติของน้องและเกียรติสกุลวีระชัย ครับตกลงน้องชายพี่ลาก่อนแล้วจนกว่าที่เราจะพบกันในวันนั้น
พี่นัท พี่นัทจ๋า พี่นัท จะปล้นเพื่อเกียรติสกุลวีระชัย และพี่นัทปล้นเพื่อน้องอะไรนะที่ปล้นเพื่อผมเนี่ย ผมเพิ่งมาอยู่สามวันเนี่ย พี่นัทบอกว่าปล้นเพื่อผม เอาแหละ และในวันนั้นน่ะพี่นัทบอกว่าน้องจะรู้ในวันที่พี่ออกต่อสู้คดี และสายจนยังไม่ทราบแม้ต้นละพี่ชาย และสายกระวนกระวายเรื่องนี้จีนักนะ